สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราลูกที่เราเรียนผ่านมาแล้ว มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราคะ9มาตรานะคะ ที่เราเรียนแล้วคือมาตราแม่อะไรคะ แม่กอกาแม่กอกามีตัวสะกดไหมลูกไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็แม่กกก็คืออะไรเป็นตัวสะกดคะ ไก่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่กลนะคะ ว่ามาตราแม่กลมีอะไรเป็นตัวสะกดแม่กลมีตัวอะไรบ้างคะเป็นตัวสะกดเช่น
นอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงรอจุฬา
เช่นคำว่าอะไรคะ
คุณ
คอโอนอ
คุณ
ที่สอง ต่อไปอะไรคะ
ทานตาลดินบันดาลอาวานวันเพ็ญเพื่อนยืนคุณคุณการงาน
คำเหล่านี้ อยู่ในมาตราแม่อะไรลูก แม่กลซึ่งมีนอหนูยอหญิงนอเนนรอเรื อลอลิงแล้วก็ลอจุ
ลา
เป็นตัวสะกด แล้ววันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูจะมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะคนจับไม่ได้เพราะไม่มีตัวตนถ้ามันจับคนหน้าตามืดมัวเดี๋ยวคุณครูจะจับเวลานะคะแล้วให้เด็กๆตอบนะคะ อะไรคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าอะไรคะ เราจับไม่ได้เลยอะไรเอ่ย ลมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ลม ถูกไหมคะไหนลองสะกดคำว่าลมให้ครูฟังหน่อย
ลอโอมา
มอม้าอยู่ในมาตราแม่ ต่อไปนะคะ ต้นเท่าเรือใบห่อเกลือไม่มิดอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าถูกไหม ต้นมะขามนะใครตอบถูกบ้างยกมือเก่งมาก ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยทอดแหในอากาศคอยพิฆาตแมลงวัน
แมงมุม
อะไรเอ่ย มาดูเฉลยนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปนะคะปิดหน้าเห็นนมปิดหลังเห็น ขน อะไรเอ่ย มาดูเฉลยนะคะเฉลยคือขนม ทำไมถึงบอกว่าปิดหน้าเห็นนมปิดหน้าเห็นอะไรคะ
นม
ปิดหลังเห็นขนเห็นอะไรเอ่ยขน เฉลยก็คือค่ะนมเก่งมากเลยนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ยตัดโคลนไม่ตาย ตัดปลายไม่เน่าอยู่สูงนะเจ้าทุกคนนั้นมีอะไรคะ ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูเฉลยเฉลยคือ
ยังไม่ได้ใช้เวลาเลย
ผม เก่งมากเลยต่อไป อะไรเอ่ยหุบเท่ากระบอกดอกเท่ากระด้ง
ลม
อะไรคะ
ลม
เดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะคะ ว่าอะไรคือหุบเท่ากระบอกดอกเท่ากระด้งนะคะเฉลยนะคะอะไรเอ่ย ถูกไหมคะใครตอบถูกยกมือขึ้นเก่งมากเลย นะ นักเรียนคะเมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราแม่กลเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะว่าแม่กลคือ ต้องมีตัวสะกดเป็นตัวไหนบ้างคะ
นอหนู ยอหญิงนอเนรอเรือรอลิงรอจุฬา
ทีนี้คุณครูจะแจกกระดาษคนละหนึ่งแผ่นนะคะให้นักเรียนเขียนคำในมาตราแม่กล ลงไปในนี้แล้วมาติดใส่ที่แกะให้เป็นขนแกะนะคะเพราะว่าพี่แกะหนาวสั่นมากไม่มีขนเลยนะคะให้เด็กๆนะคะ เขียนคำที่ตัวเอง หามาได้นะคะหนึ่งคำเสร็จแล้วให้นำมาติดใส่ที่แกะโอเคไหมคะเด็กๆโอเคค่ะ หนึ่งนะคะ เขียนเลยลูกตัวใหญ่ๆเลย
ตึ๊บ ตึ๊บ จีแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ไปติดใน ตัวแกะนะคะ
เสร็จแล้ว
ทีนี้คุณครูจะมาอ่านให้นักเรียนฟังนะคะที่นักเรียนเอาขนแกะมาติดเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะเช่นคำแรกคำว่าขนขนใช่ไหมคะลูกถูกต้องไหม ถูกต้อง คำว่าบันดาลบันดาลถูกต้องไหมคะถูกต้อง แล้วก็คำว่าจานจออานอจานถูกต้องไหมลูก ถูกต้อง ต่อไปออานออานอ่านไม่เอก อ่านถูกต้องไหมคะ ต่อไปคำว่าปัญญาปัญญาอะไรสะกดคะปออะ ปออะยอปันยอหญิงถูกต้องไหมลูกถูกต้อง มีคำว่าเติ้ลด้วย เติ้ลถูกต้องไหมคะ เป็นชื่อใครคะเติ้ล เก่งมากชื่อตัวเอง นักเรียนคะเมื่อเราเข้าใจในมาตราแม่กลเสร็จแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะแจกใบงานให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันนะคะข้อที่1คำว่าอะไรลูก ลอโอมอ ลมไม้โท ข้อที่2อ่านว่ายังไงคะ
น้ำท่วม
ข้อที่3
ยิ้มแย้ม
ต่อไปข้อที่4
ความงาม
ข้อที่5อะไรคะ
น้ำเค็ม
ข้อที่6
หอม
ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ข้อที่10
ยา
ล้มในการแต่งประโยคจะต้องมีอะไรบ้างคะ
ประธานกริยา
ล้มเช่นล้มเราจะแต่งว่ายังไงดีคะ
ฉันล้มหัวฟาดพื้น
ฉันล้มหัวฟาดพื้นเก่งมากเลยนะคะทำใบงานเสร็จหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วเอามาส่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ในมาตราแม่โกนนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะนักเรียนทุกคนเข้าใจในมาตราแม่โกนไหมคะ เข้าใจเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนในมาตราแม่ นะคะสำหรับวันนี้จบแค่นี้หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย มุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รู้จักศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ฝึกการมีนิสัยรักการอ่าน ฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออก ด้วยกริยา ท่าทางอย่างเหมาะสม ฝึกความเป็นผู้นำ ความสามัคคี ข้าพเจ้าใช้สื่อดิจิทัลมาปรับใช้ในกระบวนการเรียนรู้
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูแอมนะคะ
เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสม
วันนี้คุณครูแอมจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 9 มาตรานะคะเด็กๆ วัน
นี้คุณครูจะมาสอนมาตราแม่กอกานะคะ มาตราแม่กอกาคืออะไร คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกด และวันนี้คุณครูแอนมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านด้วยนะคะ ในมาตราแม่กอกา คำที่หนึ่งคำว่า กาแฟ คำที่สองคำว่า คำที่สามคำว่า ทะเล คำที่สี่คำว่า นาที คำที่ห้าคำว่า เสือ คำที่หกคำว่า โมโห คำที่เจ็ดคำว่า โลมา คำที่แปดคำว่า อีกา แล้วคำที่คุณ ในทุกๆกิจกรรม ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ มอบความรัก ความเอาใจใส่ จัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้นักเรียนรู้สึกสนุก เพลิดเพลิน มีรอยยิ้ม และมีความสุขในการเรียนทุกๆวัน